ค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับสตอรี่ตามรอยติ่งนะคะ EP ที่ 4 แล้วนะคะทุกคน EP นี้นะคะเราจะไปสถานที่ที่ไกลแสนไกลมากเลยนะคะทุกคนจริงๆก็ไม่ไกลขนาดนั้นนะคะ <laughs> ซึ่งเป็นสถานที่ป้ายรอรถบัสที่บังทันได้ไปถ่ายทำกันนะคะ คือได้ไปถ่ายโฟโต้ชูตกันค่ะซึ่งแบบที่หญิงไปนะคะจะเป็น เดินทางด้วยรถส่วนตัวค่ะ เดินทางถึง 5 ชั่วโมงเลยนะคะ หาด ทรายนี้นะคะ <laughs> จะถูกตั้งอยู่ที่จังหวัดคังวอนค่ะความเป็นจริงแล้วนะคะป้ายรถบัสนี้ได้ถูกรื้อออกหลังจากที่บังทันได้ไปถ่ายรูปกันนะคะ แต่ด้วยความแมสของบังทันนะคะด้วยความนิยม ทั้งชาว เกาหลีแล้วก็ชาวต่างชาตินะคะ ก็เลยทำให้ ทางเขตนะคะได้สร้างขึ้นมาใหม่โดยมีความคล้ายแบบเดิมนะคะ หนึ่งเรื่องที่เราภูมิใจมากนะคะ ก็คือการเดินทางเนี่ยทางเลี้ยวเข้าหาดอะค่ะก็จะมีป้ายว่าเป็นหาดที่บังทันเคยมานะ แล้วพอเลี้ยวเข้าไปค่ะ ระหว่างทางเดินนะคะ ก็ยังมีป้ายบอกเสมอค่ะว่าอีกกี่ร้อยเมตรนะคะกว่าจะถึงที่ที่เราจะไปถ่ายทำนะคะ มันก็บ่งบอกอะไรได้หลาย ๆ อย่างนะคะ ซึ่งอีกหนึ่งเรื่องคือความภูมิใจที่แบบอาร์มี่ได้ทำให้ที่ที่กำลังที่จะตายกลับมาฟื้นฟูได้อีกครั้งนึงค่ะ เป็นเพราะพลังอาร์มี่เลยนะคะนะคะเราไปทะเลทั้งทีไม่ให้เสียเวลาค่ะยิงไม่ได้ไปตามรอยติ่งอย่างเดียวนะคะ เราก็จะไปเที่ยวทะเลด้วยค่ะ ถือว่าเป็นการพักผ่อนไปในตัวนะคะ 5 ชั่วโมงขับรถมาก็สงสารปาเขาต้องพักผ่อนบ้างเนาะทุกคน <laughs> ก็จะมีรูปบางส่วนที่เก็บมาฝากทุกคนนะคะสำหรับการไปเที่ยวทะเลครั้งนี้ แล้วก็ไปตามรอยติ่งครั้งนี้นะคะ ถ้าทุกคนอยากจะให้หญิงไปตามรอยที่ไหน ไม่ว่าจะเป็นที่ตามรอยติ่ง หรือว่าเป็นตึก JYP ตึก SM หรือว่าตึก Big Hit นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็หญิงจะไปตามที่ทุกคนบอกหรือแนะนำมานะคะ คลิปนี้อาจจะ สั้นๆนะคะ แต่ก็ทำไว้เพื่อที่จะให้อาร์มี่บางท่านนะคะ ที่กำลังมีแผนที่จะมาเกาหลี แล้วก็กำลังศึกษาข้อมูลนะคะ ทางเราจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ค่ะ แล้วนะคะทุกคนคลิปหน้าจะไปตามรอยติ่งที่ไหน หรือว่าจะไปตามรอยใคร หรือว่าจะพาไปที่ไหนนะคะ อย่าลืมดูกันนะคะทุกคน วันนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะ ค่ะทุกคน